ครับ ขบวน257นะครับ
มาครับ ขบวน257นะครับมาในเวลา 11:02 น.นะต้นทางชลบุรีปลายทางน้ำตกนะ
10 โมง 2นาทีนะครับ 11:02 น. โอ้ร้านก็ลงแล้ว
อันนี้ลงแล้วนะ ลงไม่แรง
ลงนิ่มๆเลยครับ แล้วก็ลอยด้วยครับ
มันเป็นหลงขา
ซ่อมครับ เป็นหมายเลข
จอมรับเป็นหมายเลข
CC19 นะครับ CC19
4419 นะครับ
ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่หรือเปล่าครับไม่ใช่ด้วย
ใช่แน่นอน 1,000,000%ครับ
ใช่ยอน10 ล้านเปอร์เซ็นต์อ่านซ่อม
พันอูทองครับ
อุ้ยอะไรเลย
แขลกเลยฮะ รถก็รีบวิ่งกันพุ่งชนเลยครับไปโอ้
หัวไปแล้ว
พุ่งชนเลยครับ
257จันทบุรีนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรถก็พุ่งกันไปพุ่งกันไป
ขอคุณ2 5